สวัสดีครับ ปัจจุบันการจำหน่ายสินค้าผ่านทางช่องทางออนไลน์กำลังได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ส่งผลให้ความต้องการในการขนส่งทางไปรษณีย์มีอัตราการเติบโตที่เพิ่มมากขึ้นครับ ผู้แทนธุรกิจของเราในวันนี้ครับจึงมองเห็นโอกาสในการพัฒนาธุรกิจผลิตกล่องพัสดุตามสั่ง ซึ่งฉีกจากรูปแบบเดิมๆนะครับให้กลายเป็นกล่องพัสดุที่สร้างความประทับใจให้กับผู้รับได้ดีเลยทีเดียวครับ
จริงๆ มันเป็นธุรกิจของที่บ้านเราทำเกี่ยวกับกล่องลูกฟูกอยู่แล้วนะคะ ก็เลยมีการเพิ่ม Product Line จากเดิมที่เราส่งแต่กลุ่มอุตสาหกรรมอะค่ะ เปลี่ยนมาเพิ่มเป็นกล่องพัสดุที่มีความหลากหลายมากขึ้น เพื่อมาตอบโจทย์กับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์โดยเฉพาะ
ข้อมูลจากสำนักงานสถิติแห่งชาติระบุว่าการค้าขายผ่านช่องทางออนไลน์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีมูลค่าตลาดรวมกว่า เจ็ดแสน ล้านบาท และมียอดการส่งพัสดุไปรษณีย์ราว สี่แสน ชิ้นต่อวัน คุณพรรณกรจึงคิดสร้างสรรค์ธุรกิจผลิตกล่องกระดาษลูกฟูก และกล่องไปรษณีย์ โดยให้ลูกค้าสามารถออกแบบโลโก้ และข้อความบนกล่องได้เองครับ คุณอุ่นครับ อยากให้คุณอุ่นเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าบริการของเราที่สามารถให้ลูกค้าออกแบบกล่องพัสดุได้เองนั้นมีอะไรบ้างครับ
ค่ะ อืม ก็จริงๆของทางเราเนี่ยจะมีหลายบริการนะคะ บริการแรกจะเป็นบริการ My Box ก็คือบริการพิมพ์โลโก้ลงบนกล่องไซส์ไปรษณีย์เพื่อตอบโจทย์ลูกค้าที่อยากจะมีกล่องเป็นแบรนด์ของตัวเอง แล้วก็อย่างที่สองจะเป็น My Design ที่ต่อยอดขึ้นมาจากบริการ My Box ก็คือเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยสร้างสรรค์กล่องใหม่ในสไตล์ที่ไม่ซ้ำกับใคร ส่วนบริการที่สามก็จะเป็นบริการ My Easy Stamp ใช้บริการสั่งตายางไปปั๊มลงบนกล่อง สุดท้ายก็จะเป็นกล่องรักโลก กล่องเราเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
นอกจากรับผลิตกล่องพัสดุทั่วๆไปแล้วนะครับ คุณอูนยังรับผลิตกล่องตามลักษณะของสินค้าด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เรารับผลิตกล่องที่เป็นสำเร็จรูปมากขึ้น เพื่อตอบโจทย์กับลูกค้าให้ตรงกลุ่มเฉพาะธุรกิจ อย่างเช่น จะผลิตกล่องรองเท้าเพื่อสำหรับธุรกิจรองเท้าอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราใช้จิตวิญญาณในการทำงาน ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ ขอเพียงอย่ายอมแพ้ยังไงความสำเร็จต้องเป็นของพวกเราแน่นอนค่ะ
การต่อยอดทางธุรกิจจากต้นทุนที่มีอยู่แล้วนะครับ โดยสร้างสรรค์และแต่งเติมไอเดียให้ถูกที่ถูกเวลา เพื่อให้สอดรับกับโอกาสในโลกธุรกิจที่เปลี่ยนแปลงไป นับว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีครับที่ทำให้ธุรกิจของเราเติบโตต่อไปได้อย่างแข็งแรงและมั่นคงครับ พื้นที่บนโลกธุรกิจยังมีที่ว่างให้กับความคิดดีๆเสมอ เราพร้อมที่จะเป็นเพื่อนคู่คิดเพื่อเคียงข้างธุรกิจของคุณตลอดไป สนใจข้อมูลดีๆ คลิกเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แบงคอกแบงก์ ดอท คอม สแลช เพื่อนคู่คิด และ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เพื่อนคู่คิด วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณอุ่นมากๆครับ
ยินดีค่ะ
เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีครับ